ทศพลก่อนจะเป็นหญิงไม่แท้ EP 1 ให้เสียงพากย์โดยไข่เจียว Dudding
เด็กคนนั้นน่ะน่ารักจังเว้ย อยู่โรงเรียนแถวนี้หรือเปล่าวะ สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรงั้นเหรอ
อ๋อ <laughs> ผมชื่อทศพลครับ ทศพลเพื่อนจริงหญิงไม่แท้ ตอนที่ 1 นางโมราของโรงเรียนชายล้วน ฝันอะไรน่าอายเป็นบ้า ครับ
ตื่นแล้วเหรอพล แม่เตรียมข้าวเช้าไว้เรียบร้อยแล้วนะ
งั้นแป๊บนะคะ
จ้า ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ผมทศพลมีกุล ชั้นม.4 เป็นผู้ชายทั้งแท่งแน่นอนครับ เปิดเทอม2ได้ไม่นานก็ฝันแปลกๆรับสัปดาห์เลยแฮะ แต่ถึงภาพในฝันจะเป็นแบบนั้น แต่พอผมตัวเล็กหน้าตาก็ไม่ค่อยสมชายเท่าไหร่ แม่ก็มักจะถามบ่อยๆว่าที่โรงเรียนโอเคไหม ไม่โดนเพื่อนแกล้งใช่หรือเปล่า ดีใจด้วยนะแม่ ทุกอย่างเรียบร้อยดี ไม่มีเรื่องแบบนั้นเลยล่ะ ชีวิตวัยเรียนของผม ไปก่อนนะครับ ยังคงดำเนินต่อไปอย่างราบรื่น
ณ โรงเรียนเอกชน วัฒนาอนุสรณ์วิทยาลัย
ผลจับฉลากหัวข้องานกลุ่มวิชาศิลปะและดนตรีสรุปว่ากลุ่มเราต้องแสดงละครจากวรรณคดีไทยเรื่องจันทโครบและทุกคน
จันทโครบงั้นเหรอ
ไอ้ที่พระเอกกับจนป่าต้องสู้กันเพื่อแย่งนางเอกไง
นางเอก แต่เราเป็นโรงเรียนชายล้วนนะ ไม่มีผู้หญิงมาให้เล่นบทแบบนี้นะเว้ย
ก็ต้องมีใครสักคนมารับบทนางเอกปะวะ
เออ นายไงกัน ชื่อจริงของนายคือ กันตยา โคตรสาว ดังนั้นนายนี่แหละเหมาะ
เดี๋ยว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 คัดกันอย่างนี้เลยเหรอ
งั้นมีใครอยากจะได้บทผู้หญิงนี้ไปหรือเปล่าล่ะ
ผู้หญิงเหรอ ไม่สิ ไม่ คิดอะไรของเราอยู่กันเนี่ย
หืม
ฮะ อย่าบอกนะว่า นาย
ฮะ
จะอาสาเล่นบทนางเอกนะ
เฮ้ ไม่ใช่นะ เมื่อกี้มันบังเอิญนะ
เอา
เผยยกมือซะงั้น
โอ้ แต่พูดก็พูดเถอะ อย่างนายน่าจะแต่งหญิงขึ้นอยู่นะ
เดี๋ยวสิ ไงงั้นล่ะ
ฉันไม่ได้พูดเล่นนะ แล้วก็ไม่ได้แซวด้วย
พอมาดูดีๆแล้ว ก็จริงของนายฮะ สายตาช่างเฉียบคมอะ
ไม่เอาน่าพวกนาย ยังไงเรื่องนี้มันก็ละเอียดอ่อนอยู่นะ ถ้าไม่มีใครโอเคมันก็ช่วยไม่ได้
แล้วถ้าไม่มีใครแต่งหญิงเล่นเป็นนางเอก แล้วจะทำยังไงล่ะนั่นน่ะ
ก็เปลี่ยนบทให้นางเอกเป็นผู้ชายซะก็สิ้นเรื่อง
จีเนียสสมกับเป็นโรงเรียนผู้ชายมีแต่วายล้วนน่ะ
จริงเนี่ย
มุกเก๋ๆยังไงมันก็เป็นของคู่กันอยู่แล้ว แต่นั่นก็แค่ช่วยไม่ต้องแต่งหญิงก็เท่านั้นน่ะ ตัวบทก็ยังเป็นนางเอกอยู่ดี ถ้าเป็นแบบนั้นนายจะโอเคหรือเปล่า
ไม่มีปัญหา
เจ๋ง
เจ๋ง
งั้นต่อไป
ต่อไป
คุยงานกลุ่มเป็นไปอย่างราบรื่นสุดๆจนกลายเป็นงานที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอเลย
บ้านนายรับตัดชุดด้วยอย่างนั้นเหรอ ทศ
พื้นฐานก็คงซื้อเอาก่อน แล้วถ้าอยากแก้ให้โดดเด่นหรือหาพอบเสริมที่บ้านเราช่วยให้ได้
สุดยอด ทรัพยากรอย่างพร้อมเลยอะ
เห็นอาจารย์บอกว่าถ้าได้คะแนนสูงสุดของห้อง นอกจากจะได้โบนัสคะแนนแล้ว ก็จะได้ไปแสดงในงานโรงเรียนตอนปลายปีด้วยล่ะ
แถมยังได้เงินรางวัลก้อนโตอีกด้วยนะ ดีละ
งั้นก็ไปคว้าคะแนนเต็มกันเลยโอ้
โอ้
โดยรวมแล้ว มีแต่เรื่องน่ายินดีทั้งนั้นเลยแต่ทำไม รู้สึกหงิดล่ะเนี่ย
มุกเก๋ๆยังไงมันก็เป็นของคู่กันอยู่แล้ว
หงุดหงิดมาก แต่ไม่รู้หงิดจากอะไรหงิดบทเหรอ ไม่เฉยๆมาก หรือเพราะฝันเมื่อเช้า จนตอนนี้ ภาพยังอยู่ในหัวอยู่เลย ทำไมนะ ความรู้สึกสับสน หรือว่า ไม่หรอก มั้ง
ขอโทษค่ะ
ขอโทษนะนี่จงใจเฉี่ยวน้องเขาปะเนี่ย
ก็แย่แล้ว
เผลอมองไปจนได้ ตั้งแต่อยู่ชายล้วนเลยไม่ค่อยได้เจอผู้หญิงนี่นะยกเว้นแม่นะ นั่นสิไหนจะฝันไหนจะละคร ทำให้เราคิดไปเองว่าเราอาจจะเป็นแบบนั้น แต่คงไม่ใช่นั่นแหละนะ เราก็ ผู้ชายทั่วไปล่ะ จนได้ ซื้อมาจนได้ นี่เรา กำลังทำอะไรอยู่อ๋อ อ๋อ อ๋อ น่ารักอ่ะ เอ้ยถ้าโดนเห็นต้องหาว่าโรคจิตแน่ๆเลย แปลกนะ แต่ มันดีมากจริงๆนะ ถึงจะดูหลงตัวเองก็เถอะ แต่ถ้าได้ระดับนี้ในละครก็
ก็เปลี่ยนบทให้นางเอกเป็นผู้ชายซะก็สิ้นเรื่อง
อย่างนายน่าจะแต่งหญิงขึ้นอยู่นะ
ถ้าไม่มีใครโอเค มันก็ช่วยไม่ได้
เข้าใจแล้ว สาเหตุที่เราหงุดหงิดนะมีของดีอยู่ตรงนี้ทั้งทีแต่ให้เล่นบทผู้ชายได้ยังไงกันเข้าสู่โหมดหลงตัวเอง 3,000% ให้ตายสิกันคนอื่นเขาก็เห็นดีเห็นงามด้วยแท้ๆมาเบรกแบบนี้เสียของหมดอะบทนางโมรานางเอกนะต้องเป็นผู้หญิงนิสัยสันดานแท้จริงของทศพลค่อยๆตื่นขึ้นมาแล้วเหรอครับ ติดตามตอนใหม่ได้ทุกต้นเดือนนะครับ